แทะใหญ่เลยตอนเนี้ย
อืม
<laughs> อุ๊ย
อะไร
อะไร
ชอบคุยกับเด็กชอบคุยกับเด็ก
<laughs> อ๋อชอบคุยอ๋อนี่ไงเด็ก
ตัวผู้เมียคู่นี้
ค่ะ
คู่นี้ผู้เมียค่ะอายุ12,500ค่ะพร้อมใบตรวจเพศ
พร้อมพันเหรอ
ใช่ค่ะอายุประมาณ2 ปีอันนี้เป็นมองค่ะ
ค่ะ
สี blue cross
สวยเลยอ่ะสวยนะ
ใช่ค่ะใครอยากได้จำนวนบอกปาล์มได้นะเดี๋ยวปาล์มมีราคาส่งให้
ค่ะ สวัสดีค่ะครอบครัวโอริค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ตลาดฟิชวิลเลจวันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่นกบ้านสวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ และวันนี้เราจะมาแจกรางวัลให้กับผู้โชคดีที่ร่วมกิจกรรมกับเรานะคะเราครบผู้ติดตาม 80,000 ซับแล้วตามที่แจ้งไว้ว่าก็คือจะมีการแจกรางวัลไก่ฮัมบุก1คู่แล้วก็ไก่ซีไบต์1คู่ ไก่ได้รับการสนับสนุนจากพี่นัทนะคะจากณัฐการบายไก่ฟ้าค่ะแล้วก็วันนี้นะคะ เราจะมาจับรางวัล ให้กับผู้โชคดีของเราท่านแรกขอเป็นไก่ฮัมบุกก่อนแล้วกันนะ ไก่ฮัมบุกนะคะ1คู่นะคะ ผู้โชคดีท่านแรกไก่ฮัมบุกนะคะ มาจากจังหวัดลำปาง คุณซาลินี
คุณชาลินีครับ
ค่ะ
ฟั่นเบ้าครับผม
ค่ะ ลำปางนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเราจะแจ้งไปที่เพจครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวนะคะแล้วเดี๋ยวก็ติดต่อกลับมาหาเราด้วยนะคะขอแจ้งชื่อที่อยู่นะ เดี๋ยวเราจะได้จัดส่งให้นะคะอันนี้ก็คือไก่ฮัมบุกนะคะ1คู่ เดี๋ยวท่านที่2อันนี้ก็จะเป็นซีไบต์นะเงินทอง1คู่นะคะมาแล้ว อันนี้ขอเก็บไว้ก่อนนะ อันนี้นนทบุรี คุณวีรพงษ์วัดเอก <laughs> มองไม่ค่อยเห็น <laughs> ใช่ไหมคะ
คุณวีรพงศ์ครับวัดเอกครับผมนนทบุรีครับ
ค่ะ ค่ะ จับสำรองไหมคะ
จับสำรองครับ
สำรองนะอันนี้คือท่าน คุณวีรพงษ์เนี่ยก็คือได้รับไก่ซีไบเงินซีไบทอง1คู่นะคะแต่ว่าถ้าไม่ติดต่อกลับมาภายใน1อาทิตย์ก็ถือว่าสละสิทธิ์นะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะให้กับ บุคคลที่สำรองไว้แล้วกันนะคะอันนี้ก็คือจะสำรองเป็นไก่ ฮัมบุกก่อนนะ
ไก่ทั้งสองอย่างก็ได้ครับ
2รายชื่อเลยนะคะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวจับ <laughs> แต่ก็เขย่ามาอย่างดีแล้วค่ะ <laughs> อันนี้เป็นสำรองไก่ฮัมบุกนะคะ จังหวัด มหาสารคาม คุณปริญญาค่ะ คุณปริญญาเป็นรายชื่อสำรองนะคะ ไก่ฮัมบุกนะคะ ต่อไปก็คือสมุทรปราการค่ะ เป็นรายชื่อสำรองไก่ซีไบนะคะ คุณจำลองค่ะ เป็นรายชื่อสำรองนะคะ ไก่ซีไบค่ะ ทางช่องก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่สนับสนุนครอบครัวโอริมาจนถึงวันนี้ ผู้ติดตาม 80,000 ซับแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมีกิจกรรมในการแจกเรื่อยๆนะคะ ก็คอยติดตามได้ที่ช่อง YouTube ครอบครัวโอริ แล้วก็ทางเพจครอบครัวโอรินะคะ ทางเราก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ทุกท่านให้การสนับสนุนเรามาจนถึงวันนี้นะคะ
อันนี้เป็นลูกป้อน sun conure ค่ะ เปิดอยู่ตัวละ 2,800 มี 2 ตัวตอนนี้
ค่ะ ตอนนี้ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ
ใช่ค่ะ จริงๆ sun มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าที่ร้านไม่ได้แบบเอามาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ อากาศช่วงนี้ต้องระวังนิดนึง
อากาศเย็นนะวันนี้เย็นมากเลยอ่ะที่ราชบุรีวันนี้มาเนี่ยแบบโหน่าจะเย็นกว่ากรุงเทพอีกนะเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ เปิด เช้ามา 17 16 17 องศา
โอ้วันนี้อากาศเย็นจริงๆ
ใช่ ค่อนข้างหนาว
ค่ะ แล้ว วันนี้ลูกป้อนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีนะแต่ว่าบางเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาส่งอีกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ ส่วนมากมันจะลงวันอาทิตย์กันเยอะ
ของปาล์มอาจจะมาวันอาทิตย์เนาะแต่เรามาถ่ายวันเสาร์ไงค่ะ
ใช่ จะลงวันอาทิตย์กันเยอะ จะส่วนมากก็เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมี cockatiel lovebird เข้ามา
อ่า ค่ะ ก็ถ้าอยากได้ลูกป้อนก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้
ใช่ค่ะ สอบถามก่อนเดี๋ยวได้มาได้ไม่เสียเที่ยว
ค่ะ
เรามีอาหารนกดีมีคุณภาพมานำเสนอกันค่ะ ตัวแรกก็คือบูมหงโยก บูม lovebird cockatiel และบูมนกแก้วค่ะ สินค้าดีมีคุณภาพจากร้านหงเพชรเซ็นเตอร์ ท่านใดไปจตุจักรก็สามารถไปซื้อกันได้ค่ะ ท่านใดไม่ได้ไปจตุจักรสามารถสั่งทางออนไลน์ได้ค่ะ เรามีปักตะกร้าแล้วก็แนบลิงก์ไว้ให้ค่ะ ลิงก์สามารถกดดูที่เพิ่มเติมใกล้ๆกับคอมเมนต์ของคลิปค่ะ
อันนี้เป็น blue gold macaw ค่ะ เพศผู้อายุประมาณ2
ค่ะ
ปี
โอเค
จะเป็นนกโชว์หน้าร้าน
ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครสนใจจริงๆก็ ขายได้เหมือนกันค่ะ เปิดอยู่70,000ค่ะตัวนี้
<laughs> ค่ะ
ต่อรองได้ แต่ว่าช่วงนี้เขาเครียดกัดหางตัวเอง
อ่า
แล้วก็ปีกต้องเอาคนที่เขาแบบรับได้จริงๆมาคุยกันได้หลังบ้าน
อ่า
เพราะว่าเข้ากับทุกคนได้เลย
ค่ะ
ไม่กัดไม่อะไรเลย ขึ้นมือพร้อมไปเลย
ค่ะ โอ้กินใหญ่เลยอ่ะแทะใหญ่เลยตอนเนี้ย <laughs> โอ๊ย
อะไร
อะไร
ชอบคุยกับเด็กชอบคุยกับเด็ก
อ๋อชอบคุยอ๋อนี่ไงเด็กเขาน้อยเข้ามา
ชอบคุยกับเด็ก
อะไร
อันนี้ชื่อไก่ต้ม
ฮะ หาไก่ต้ม
ใช่
เอาไหม
ต้ม อันนี้เพศเมียอายุ2 ปีเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ปล่อยพูดเก่งแล้ว
อ่า
เออ
โอ้เมื่อกี้อะไร ชัดเลยอ่ะ <laughs> อ๋อ
อะไร ตัวนี้เหรอปล่อยได้ค่ะ
ไก่ต้มอายุเท่าไหร่นะตอนเนี้ย
2 ปีค่ะ
2 ปี
ใช่เลี้ยงแต่เด็ก
ค่ะ อ๋อไก่ต้มพูดชัดนะเราอะฮะ
ๆใช่ค่ะมาให้อาหารได้นะที่เปิดให้อาหารอยู่ถ้วยละ20
อืม อ่า อ๋อ
จริงๆจะมีซันออกมาด้วยแต่ว่ายังไม่ได้เขาเรียกยังไม่ฝึก
อ๋อ
กลัวเขาบิน
ก็เหมือนเป็นกิจกรรมให้เด็กใช่ไหมคะให้มาทำความรู้จักกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้อาหาร
ใช่ค่ะ ใช่ จับได้ถ่ายรูปได้ใช่ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวจับขึ้นมือถ่ายรูปได้เลยไม่มีบวกเพิ่มเสีย 20 บาท
อ่า ค่ะก็คืออาหาร20 บาทใช่ไหมอ่า
ใช่ค่ะจับถ่ายรูปได้เลยปกติเลยเดี๋ยวทางร้านจับให้
ค่ะ อ๋อ
อันนี้เป็นโนรีกับ green cheek ค่ะ
ค่ะ
ถ้าโนรีตอนนี้เปิดอยู่ตัวละ5,000เป็นตัวเมีย
ค่ะ เป็นเพศเมีย
ตรวจเพศมาแล้วค่ะตัวเมียแล้วก็ green cheek ต้องเอาสายอาหารมาป้อนมาล่อหน่อย
ค่ะ <laughs> จะเข้าหาอย่างเดียวเล
ใช่ green cheek ตัวละ 1,200ยังไม่ได้ตรวจเพศค่ะป้อนเสริม
ย ค่ะ
อันนี้เป็น monk ค่ะ
ค่ะ
สี blue cross
สวยเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็น2ตัวที่เหลือจาก4ตัวนู้น
ค่ะ
ตัวผู้ไปหมดแล้ว
อ่าอันนี้เป็น
เหลือแต่ตัวเมีย
เพศเมียเหรอ
ใช่ค่ะคือตัวผู้
ค่ะ
monk ตัวผู้จะหายากกว่าตัวเมียค่อนข้างเยอะ
อืม
เลยจะเหลือตัวเมียไว้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าอันนี้จะเปิดอยู่ตัวประมาณ28,000ค่ะ
ค่ะ เช็คเพศแล้วนะ
เช็คเพศแล้วค่ะเป็นตัวเมียอายุ
ค่ะเป็นเพศเมีย
น่าจะ2-3 เดือน3 เดือนได้3-4 เดือนแล้วแหละ
ค่ะ มาละมาละ <laughs>
แต่เชื่องอยู่ติดคน
ค่ะ แล้วยังไงลูกป้อนยังพอมีไหมเล็กๆเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้ปาล์มไม่มีเลยเพราะว่า
ไม่มีเลยเนาะ
ใช่มองปาล์มไม่ได้รับเข้ามา
น่าจะ
จะเป็นฟาร์มตัวเอง
อ๋อ ค่ะ
แต่ว่าถ้าใครอยากหาสีเขียวสีอะไรเงี้ยเดี๋ยวปาล์มติดต่อคนที่ฟาร์มอื่นให้
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ราคาก็อยู่ที่สีนะ
ใช่ค่ะถ้าสีเขียวก็น่าจะประมาณเคยปาล์มเคยขาย5,000 5,500ประมาณนี้แต่ตอนนี้ไม่แน่ใจราคาขึ้นมากกว่านี้ไหม
ค่ะเพราะว่าช่วงนี้ถือว่าไม่ใช่ฤดูกาลของเขาแล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
น่าจะประมาณมีนา ปีหน้าอีกทีค่ะ
ประมาณนั้น
<laughs> อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> อันนี้เป็น cockatiel ค่ะสีมุก
<laughs> ค่ะ
ถ้าพวกนี้จะอยู่ตัวละ1,000บางขายตัวละ1,000
ค่ะ
จะมีขาวกับเหลืองที่ขายอยู่1,200ขาวเหลืองขาวจะแบบขาวล้วนเลยนะ
ค่ะ
1,200แล้วก็เหลืองตาแดงลูติโน่อะไรเงี้ย1,200นอกนั้นปาล์มจะตีไปตัวละ1,900ประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel เหมือนกันป้อนเสริมค่ะ
ค่ะ
<laughs> คือจริงๆเขาจะมีอยู่3ตัว จะมีเหลืองมุก
เออมีวิ่งผ่านด้วย
แล้วก็เหลืองล้วน
ค่ะ
อันนี้ขายตัวละ1,000ค่ะ
ขอกิน ค่ะขอกินเนี่ยเต็มกล้องเลยเนี่ยอ๋อ
<laughs>
ขอดูตัวริมหน่อยสิคะเนี่ยนี่ก็เต็มกล้องเลยเนี่ย เป็นไงล่ะเต็มไหมฮะเต็มไหม
เออ
<laughs> มาแล้วมาแล้ว เนี่ยไปยืน
ดูคอเขาดิถ้าเป็นอะไรล่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ตัวละ 1,000
ใช่ค่ะอันนี้ตัวละ 1,000 ค่ะป้อนเสริมเชื่องอยู่ไซส์นี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel เหมือนกันค่ะอายุประมาณ6
ค่ะ
เดือน
ค่ะ
อันนี้ก็ปล่อยอยู่ตัวละ1,000 1,100 1,200ประมาณนี้
ค่ะ
ถ้าดำก็900ค่ะ
ค่ะ อายุประมาณเท่าไหร่นะอันเนี้ย
6 เดือนประมาณ6 เดือนถึง8
6 เดือน
เดือนประมาณนี้ยัง
ค่ะ
พอจะจับตะเกียบได้ละ
ค่ะ cockatiel ก็มีให้เลือกเยอะอยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ รอบนี้ cockatiel เยอะมาก
ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel เหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้อายุจะมาเกือบปีละ
ค่ะ อ่า
อันนี้จะพร้อมทำใช่
พร้อมละ จ้ะพร้อมแล้วจ้ะ
อ้วนตุ้ยเลยน่าจะตัวผู้ริมนู้น
อ่า
น่าจะผู้เมียนะคู่นี้
<laughs> อ๋อ
ตัวละ1,000กับตัวละ900ค่ะ
ค่ะ ทาง
ใช่ฝั่งนู้นจะตัวละ1,000ละตัวใหญ่หน่อย
ซ้าย ค่ะ ทางขวาก็คือ900
ใช่จ้ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น cockatiel เหมือนกันค่ะอายุประมาณ6
ค่ะ
เดือน
อืม
อันนี้จะมีเหลือง แล้วก็เหลืองมุกแล้วก็จะตัวนี้จะเป็นขาวมุกกับตัวริม
ค่ะ เนี่ยตัวเนี้ยขาวมุกนะคะ
ใช่แต่มันออกอ่อนๆมากเลยอ่ะ
อ่อนๆนะจะสวยนะเนี่ย
ใช่สีสวยมาก
โฉบ ไปขึ้นละขึ้นละ
อันนี้ตัวละ 1,000
หมุนด้วย แต่ว่าถ้าขาวล้วนเลยก็มี
ใช่ค่ะมีขาวล้วนก็มีลองมาดูที่ร้านกันก่อน
ค่ะ ค่ะ แต่ตัวเนี้ยเหมือนจะขาวแล้วแต่มันแอบมี
มันมีแซมดำนิดเดียวออกดำเทาๆนะ
ค่ะ น้ำตาลเนาะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันสีแต่สวยเอาไปทำสายได้อยู่
สวยสวยสวยค่ะสวยอ่ะ ค่ะ cockatiel กรงอื่นๆก็มีอีกนะมีเยอะค่ะ
มีอีกใช่ค่ะ อันนี้เป็น green cheek ค่ะสี normal กับ yellow side อันนี้อายุเกือบปีค่ะ จับตะเกียบแล้วเป็นผู้เมียแต่ว่าตรวจเลือดน่าจะชัวร์กว่า อันนี้ขายอยู่ตัวละ1,500ค่ะรับคู่ลดได้
ค่ะ ลูกป้อนมีไหมวันนี้ไม่เจอนะแต่ว่ายังพอมีเข้ามาไหม
green cheek ยังไม่มาใช่ค่ะยังพอมีเข้ามาอยู่
ค่ะ ก็วันนี้ยังไม่เข้านะแต่ว่าเดี๋ย่วพรุ่งนี้วันอาทิตย์หรือวันอื่นๆก็อาจจะมีเข้ามา
ใช ใช่ค่ะส่วนมากจะมาวันอาทิตย์ตอน ประมาณ 10 โมงหรือบ่ายโมงจะมากันเวลาประมาณนี้
ค่ะก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดค่ะขอบตา อาจจะอายุน่าจะประมาณ6 ถึง 8 เดือนยังไม่พร้อมขนาดนั้นนะต้องไปเลี้ยงรอสักหน่อยหนึ่งอันนี้ขายอยู่ตัวละ500ค่ะรับคู่900
ค่ะ ค่ะ
เป็นเลอเบิร์ดไม่ขอบตาค่ะ อันนี้ค้าสีกันอยู่ อันนี้ขายอยู่ตัวละ600 500ประมาณนี้
สวยนะ
ใช่ค่ะ ใครอยากได้จำนวนบอกปาล์มได้นะเดี๋ยวปาล์มมีราคาส่งให้
ค่ะ ค่ะ มีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะเขาไม่ยอมเข้าไป
มีพายอยู่ตัวหนึ่งสวย
เนี่ย
สายหวานหน่อย
ไปไหมลูกไปไหมไปไหมเนี่ย <laughs> ไม่ขอบตาเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นแม่ขอบตา
มีเข้ามาตลอดไหมคะถ้าเลิฟเบิร์ด
เลิฟเบิร์ดปามีค่อนข้างเข้ามาตลอดค่อนข้างเยอะมาทีหนึ่ง40-50 ตัว
ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วมีเข้ามาเยอะ
ใช่อาทิตย์ที่แล้วมีเยอะมาก แล้วก็หมดเร็วด้วย
ค่ะ แต่เราไม่ได้มาถ่ายอะนะอาทิตย์ที่แล้วก็แล้วแต่นะบางที
ขายออกเร็ว ใช่ค่ะ ใช่มันแล้วแต่รอบด้วย
ค่ะ ก็อยากได้ก็ลองติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ
ใช่ อันนี้เป็นเลิฟขอบตาค่ะ อันนี้ตอนแรกเนี่ยแหละที่ปาล์มบอกอาทิตย์ที่แล้วเข้ามาเยอะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพร้อมทำจับคู่มาแล้ว
อา ค่ะ
อายุประมาณ8 เดือนถึง1 ปี นี่ขายตัวละ5เหมือนกันค่ะ
อา
ตัวละ 500คู่ละ900เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เหลือไม่เยอะละ
อา
อันนี้เป็น forpus ค่ะ สีจะ
ค่ะ
เป็น pied
ค่ะ
มี pied green pied blue
ค่ะ
pastel ประมาณนี้
ค่ะ อา
ค่านี้เริ่มต้นตัวละ600ถึง 1,000อันนี้น่าจะเป็นเพศผู้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ แต่ก็มีเข้ามาตลอดนะคะฟอร์พัส
ใช่ค่ะ สีธรรมดาเข้ามาจะขายอยู่ตัวละ500
ค่ะ
ถ้าไม่ติด pied ไม่อะไรเงี้ยนะ จะขายอยู่ตัวละ500แต่ว่าของหมด
ค่ะ
นกหมดช่วงนี้
<laughs> น้องน้องไปแล้วไปแล้ว <laughs> ตัวนี้ก็อยู่ข้างล่างเนี่ยกินอย่างเดียวเลย
พาเทล
ค่ะ
อันนี้เป็น forpus เหมือนกันค่ะ อายุประมาณ8
ค่ะ
เดือน พร้อมทำแล้วจะเป็นสี pied เหมือนกัน ราคาเดิมเลยประมาณ 1,000 บาทประมาณนี้ต่อรองได้ค่ะ
ค่ะ ตัวละ1,000
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นสี pied นะ แต่ถ้าไม่ pied ก็ตัวละ500
ค่ะ
600ประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้เป็นหงส์หยกสีหวานค่ะ สีเหลืองๆหน่อยสายหวาน
ค่ะ
ถ้าอันนี้ขายอยู่ตัวละ120
อา ค่ะ
120ประมาณนี้ แต่ว่าจะเป็นอายุเขายังเด็กอยู่นะ ยังดูเพศได้ไม่ชัวร์จมูกยัง
ยังไม่เข้มเลยนะ
ออก ยังไม่เข้มจับได้ไม่ชัวร์แน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ต้องไปเลี้ยงรออายุกันก่อน อันนี้เป็นหงส์หยกเหมือนกันค่ะ บ้านเดียวกันเลย อันนี้ตัวละ 120เหมือนกัน
อา ค่ะ
แต่ว่าจะเป็นสีขาวขาวเยอะ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ จะออกขาวๆอะนะ
ใช่
ค่ะ <chuckles>
จมูกก็ยังไม่ออกสีเหมือนกัน
อา ยังเด็กจิ๋วอยู่เลย แต่ก็มีเข้ามาตลอดนะ
ใช่ค่ะ หงส์หยกมีเข้ามาตลอด แต่ว่าเขาจะเป็นรุ่นเนี้ย
ค่ะ
รุ่นเล็ก
อา
พ่อแม่ยังไม่ค่อยมีเข้ามา
ถ้าเป็นรุ่นพ่อแม่ที่พร้อมทำก็จะราคาสูงกว่านี้อีกนิดนะ
ใช่ค่ะ อาจจะ105 108ประมาณนี้ แต่ว่าเราจะได้อายุเขาได้มากกว่า
ค่ะ อา ค่ะแต่ช่วงนี้หงส์หยกก็ถือว่าขาดอยู่เหมือนกันนะค่ะ
ใช่ค่ะขาด อันนี้เป็น sun ค่ะ อันนี้ เป็นตัวผู้เมียคู่นี้
ค่ะ
คู่นี้ผู้เมียขายอยู่ 12,500ค่ะพร้อมใบตรวจเพศ
พร้อมทำเหรอ
ใช่ค่ะอายุประมาณ2 ปี
อ๋อ ประมาณ2 ปีพร้อมใบเช็คเพศนะ
ใช่ค่ะอายุ 2ปีใช่จ้ะ
ค่ะ โอ้ย พองๆเลย อันมันหนาวไหมลูก <laughs> อากาศเย็นๆใช่ไหม
อากาศหนาวจ้าเขาก็ใช่พออากาศเย็นก็จะพองขนนิดนึง
ค่ะ ซันวันนี้เองก็มีเยอะนะ
ใช่เยอะมาก
ค่ะ
ข้างในอีก
เพศผู้เพศเมีย
ใช่ค่ะ
ที่แยกไว้ต่างหากก็มี
ใช่ อันนี้เป็น sun conure เพศผู้ค่ะอายุ2 ปีบวกบวก
ค่ะ อ๋อ 2 ปีค่ะ
ลบ บวกลบไม่แน่ใจอายุแบบจริงๆเขาแต่ว่าดูจากสีดูจากอะไรประมาณ2
ค่ะ
ปี
ค่ะ
ประมาณนี้ตัวนี้ขายอยู่ถ้าตัวผู้ขายอยู่ 5,500
ค่ะ
ประมาณ 5,500
ถ้าเป็นเพศผู้เนี่ยมีไซส์ตั้งแต่อายุเท่าไหร่บ้างที่
เอาตั้งแต่เดี๋ยวนะอายุน้อยสุดน่าจะ4
ค่ะ
เดือน
อ๋อมี4 เดือนเป็นเพศผู้ก็มี
แต่เป็นเพศผู้ค่ะเพศเมียคือพอตรวจปุ๊บเนี่ยลูกค้าเขาก็เอาเลย
ค่ะ อ๋อ เพศเมียต้องการเยอะอะนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น sun conure ค่ะอายุประมาณปีกว่าๆโตจากป้อนทุกตัว
ค่ะ โอ้ ค่ะ
อันนี้รอผลตรวจเพศอยู่
เยอะเลยอะ ค่ะ
จริงๆอ่ะเขาติดจองไปแล้ว3 ตัวแต่ว่าปาล์มเองก็เหมือนก็รู้อยู่ว่าตัวผู้มันกี่ตัวนะ
อ่า ค่ะ อ่า
ดูจากทรงอะไรเงี้ยก็เลยอยากเก็บไว้เองด้วย
ค่ะ อ๋อกำลังสวยเลย
เพราะว่าจะเอาไปป้อนอาหารหน้าร้าน
ค่ะ
อันนี้ก็ถ้าขายอยู่ตัวละ 6,500
ค่ะ
เชื่องทุกตัวเลยอ่ะจับเอามือเข้าไปจับเล่นได้เลยค่ะ
อ่า ค่ะโอ้ยเนี่ยตัวนี้เนี่ยกินเก่งจังเลยเนี่ย
พูดพูดพูด
แล้วก็เชื่องเชื่องด้วย
<laughs>
<laughs>
อันนี้เจ้าอันนี้หรือเปล่า
โอ้
อันนี้ชื่ออันนี้มาม่า
อ้วนเนาะ อ๋อ มีชื่อแล้วเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้เขาลูกค้าเก่าเลี้ยงตั้งแต่ลูกป้อนมาโอ้โหโอ้โห
โอ้ อ้วนนะเนี่ย
ใช่ชื่อมาม่า
น่ารักเชียว จุยหนุยเลยเราอะมาม่า <laughs> เยอะเลยนะ ซันวันนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ
เยอะมากซันมีเยอะมาก
เยอะนะค่ะ โอ้ เชื่องเชื่องกันเลยนะ ดู
อันนี้เป็นคู่ผู้เมียค่ะอายุ 2 ปีตัวเมียเขาจะมีตำหนิที่หัวหน่อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
แต่ว่าขึ้นแล้วนะตอนมาปาล์มเอามายังไม่ขึ้นเลย
อ่า ค่ะ
อันนี้กำลังขึ้นละ
อ่า <laughs> อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
12,000ค่ะคู่นี้
12,000 อนุ
อันนี้เป็นนกบ้านเดียวกันหมดเลยนะ
ค่ะ
เซตข้างหลังก็ใช่ที่ว่าถ่ายไป
อ่า
บ้านเดียวกันเลยคือเขาจะเลี้ยงแต่ลูกป้อนขึ้นมา
ค่ะ
แต่หลังๆเขาไม่มีเวลาเลยเอามาปล่อย
ค่ะ
อันนี้เป็นเลิฟเบิร์ดค่ะตัวโชว์ที่ร้าน
ค่ะ โอ้ยน่ารักจ้ะ
ตัวนี้ชื่อคามินอันนี้อายุโอ้โหปาล์มเลี้ยงตั้งแต่ปาล์มอยู่มเลยอะน่าจะอุสันสัน
โอ้
น่าจะเข้า6-7 ปีแล้วนะ
โอ้ ขมิ้นเหรอ
โอ้สันสันโอ
โอ้
สัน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 
โอ้ขมิ้นน่ารักน่ารักเลย
กลัว
ค่ะ โอ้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 
แต่ถ้าใครเลี้ยงเลิฟเบิร์ดอะเชื่องอย่างนี้เลยไม่ขอบตา
โอ้นี่ ขีบปีกไหมอ่ะ
ขีบค่ะแต่ว่ายาวละแบบหนึ่งใช่ค่ะ
อ๋อ แต่ยาวแล้วค่ะ โอ้ หาคู่ให้เขาไหมเนี่ย
นี่ไงคู่เขาอยู่ในกรง
อ่า
แต่ว่าเขาไม่เอาใครเลย คือเข้าคู่ได้แต่ไม่ผสมพันธุ์ อันนี้เป็นคู่เขา
อ่า
ชื่อมีตัง
อ๋อขมิ้นกับมีตัง
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่ามีตังเนี่ยจะเข้า3
ค่ะ
ปี
อ๋อ
น่าจะพูดทั้งคู่อ่ะเพราะว่าไม่ไข่ลมเลยทั้งคู่เลย <laughs> น่าจะพูดทั้งคู่ให้อยู่คู่กันจริงแต่ว่า
<laughs> ค่ะ
เหมือนเขาหนูเคยเอาตัวเมียมาใส่เงี้ยเขาไม่เอากัดแต่พอมีน้องเนี่ยมีตังเนี่ยเขาไม่กัด
อ่า อ่า อ๋อแต่อยู่ด้วยกันได้
ใช่อยู่ด้วยกันได้
อ่า <laughs> มีตังมีตังโชว์หน่อยไหมอ้าวมีตังไปเลย
<laughs> สีพายอันนี้เป็นสีพายพายหวานเลย
<laughs> สวยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นไวโอเลตค่ะอันนี้เป็นเพศผู้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขายอยู่ตัว 2,000
ค่ะอายุเท่าไหร่นะ
อายุเกือบปีค่ะ
เกือบปีนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็น African Grey ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อายุ2 ปี 3 ปีประมาณนี้
ค่ะ
โตจากป้อนค่ะแต่ว่าจะมีตำหนิตรงปีก
วันนี้นิ่งเลย เป็นไรลูก
เกิดจากความเครียด
อืม
ลูกค้าเคยมีเวลาเล่นเคยเอาใจใส่พอเขาไม่เอาใจใส่ไม่มีเวลาเล่นปุ๊บเนี่ยก็จะเริ่มกัดปีกตัวเอง
ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับคนรับได้
ค่ะ
พูดเก่งเพศเมียมีใบครอบครองให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขายอยู่ 30,000 พร้อมใบครอบครองก็ร้านนกบ้านสวนจะเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 5 โมงเย็น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีพวกกรงมีอุปกรณ์นกอุปกรณ์สุนัขแมวมีทุกอย่างเลย
ค่ะ
อาหารมีหมดเลยค่ะลองเข้ามาดูกันได้
ร้านเปิดทุกวันนะ
เปิดทุกวันค่ะไม่มีวันหยุดถ้าหยุดเดี๋ยวแจ้งในเพจให้
ค่ะ ตอนนี้ใช้เพจว่าอะไร
ตอนนี้นกบ้านสวนเข้าได้แล้วค่ะเฟซนกบ้านสวนได้แล้วใช่ค่ะ
นกบ้านสวนเลยพิมพ์ภาษาไทยเลยนกบ้านสวน
ใช่ค่ะแล้วก็มีนอนหนูจุดแค่นั้นเลยแล้วก็เฟซเดิม
ค่ะ อ่า ค่ะ
Chanida Selarit ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
รอบที่แล้วลูกค้า add กันมาถูก
อ่า <laughs> ค่ะก็จัดส่งได้ทุกจังหวัดนะทั้งนกทั้งอาหารอุปกรณ์การเลี้ยงการเล่น
เข้ามาสอบถามกันค่อนข้างเยอะ ทุกจังหวัดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จะส่งก็จะเริ่มที่500 บาท
ค่ะ
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็จะมีราชบุรีนครปฐมปามวิ่งส่งให้เองคิดอยู่
ค่ะ
300 บาท
อ่า
แต่ไปส่งถึงมือเลยไกลหน่อยก็500เหมือนกันแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
วันเดียวแป๊บเดียวถึงไม่ถึง2
ค่ะ
ชั่วโมงถึงเงี้ย
ค่ะ
ตามส่งให้
รายละเอียดตรงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกับทางฟาร์มได้ค่ะ
ใช่ค่ะ